เทคนิคย่อยสลายเศษส่วนพหุนามอย่างง่ายทำอย่างไรมาดูกันนะครับ โอ้ข้อนี้นะฮะ มันมีกำลังสามเลยนะฮะหารด้วยกำลังสามนะเศษส่วนกำลังสามเลยนะเนี่ยโอ้โห เราจะย่อยสลายยังไงให้มันเหลือน้อยๆนะครับเศษส่วนพหุนามแบบนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูขั้นแรกครับดูอันแรกก่อนแล้วกัน อันแรกนี้เราสามารถที่จะใช้วิธีการดึงตัวร่วมได้การดึงตัวร่วมก็คือหาตัวที่น้อยที่สุดดึงออกมานะครับเช่นตัวนี้ไม่มีตัวเลขใช่ไหมอันนี้มันมีสิบหกอันนี้มันมีเลขหนึ่งนะดึงไม่ได้อยู่แล้วนะครับอันนี้มี x กำลังหนึ่งอันนี้มี x กำลังสามนั้นดึง x กำลังหนึ่งออกมา เหลือ x กำลังสองแล้วลบกับใครครับลบกับสิบหกไป หารด้วยข้างล่างนี้มันเป็นการแยก factor กำลังสองนะฮะก็แยกไปเลยครับ x กับ x x คูณ x ได้ x กำลังสองนะครับสิบสองทำไงฮะ อะไรคูณกันได้สิบสองแล้วต่างกันอยู่หนึ่งน่าจะเป็นสี่ สามนะสี่กับสามพจน์สุดท้ายติดลบแปลว่าเครื่องหมายต่างกันนะไม่บวกลบก็ลบบวกนะฮะให้ดูพจน์กลาง พจน์กลางเป็นบวกบวกมากลบน้อยนะฮะบวกสี่กับลบสามก็กลายเป็น บวกหนึ่งนะครับถูกต้องแล้วนะครับ หารถ้ามีการหารด้วยเศษส่วนนะครับหารยาวตรงนี้เปลี่ยนเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนนะกับเศษเป็นส่วนก็คือเอาเอาเศษมาไว้ข้างล่างนะฮะเอาส่วนไว้ข้างบนโอเคนะฮะ อ่ะยกกลับเศษเป็นส่วนก่อนแล้วแล้วกันนะฮะอันดับแรกคือ x ลบสองกำลังสองลบหนึ่งไว้ข้างบน แล้วก็ x กำลังสามลบกับ x ไว้ข้างล่างก่อนแล้วกัน step ต่อมายังตัดอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมฮะโอ้โหนะฮะเดี๋ยวเราใช้อะไรครับผลต่างกำลังสองนะครับ ผลต่างกำลังสองเนี้นะฮะก็ใช้สูตรหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง สูตรว่าไงครับสูตรว่าหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังนะโอเคนะ ยกกำลังสองเราได้สิบหกก็คือเลขสี่ยกกำลังสองนั้นข้างหน้าคือ x ข้างหลังคือสี่นะครับโอเค งั้นจัดการไปครับก็เลยกลายเป็น x คูณกับอะไรครับ นะหน้าคือ x หลังคือสี่นะฮะ x บวกสี่กับ x ลบสี่ไป หารด้วย x บวกสี่คูณกับ x ลบสามนะ โอ้มีอะไรตัดกันได้ไหม ว้าวตัดกันได้ x กับ x บวกสี่ตัดไปเปี้ยงหาย อ่าจากนั้นมาคูณกับใครอีก เอ่อคราวนี้ นะ เศษกับส่วนใครใครยากกว่ากัน อ่าคราวนี้เราลงมาดูส่วนนะส่วนก่อนนะฮะ x กำลังสามนี่จะง่ายนะครับ x กำลังหนึ่งอันนี้ x กำลังสามนั้นดึง x กำลังหนึ่งออกมาแล้วกันดึงตัวน้อยออกมานะครับ x กำลังสามคือ x คูณกันสามครั้งดึงมาหนึ่งตัวเหลือสองตัวก็ได้ x กำลังสองแล้วลบกับเลขหนึ่ง อ่าเดี๋ยวคราวนี้ อันนี้ x บวกสองกำลังสองนะครับลบกับหนึ่งกำลังสองมองเป็นผลต่างกำลังสองอีกรอบหนึ่งคราวนี้หน้าของเราจะเปลี่ยนเป็นตัวแปร x ลบสอง หลังของเราก็คือเลขหนึ่งนะครับโอเคนะ หลังเราคือเลขหนึ่งนะ หน้าคือ x ลบสองหน้าบวกหลังบวกกับเลขหนึ่ง หน้า x ลบสองลบหลังหลังคือเลขหนึ่งไปนะครับ เอ่อยังแยก factor ยังตัดไม่ได้นะตัดหมดละอันนี้เหลือแค่ x ลบสี่หารด้วย x ลบสามนะครับ คูณกับนะอ่านี้ลบสองบวกหนึ่งจะกลายเป็นลบหนึ่งนะครับ ลบหนึ่งกับลบสองก็เลยลบสามนะครับเป็น x ลบสามไปนะครับ อ่าอันนี้ก็มองให้เป็นอะไรครับผลต่างกำลังสองอีกแล้วหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งนะครับหน้าคือ x หลังคือเลขหนึ่งก็เป็น x บวกหนึ่งกับ x ลบหนึ่งโอ้โหมา กระจายเลยครับตัดกระจายฮะเอามาตัวไหนบ้างโอ้เรามี x ลบหนึ่งครับตัดกันไปเปี้ยง เรามี x ลบสามตัดกันไปเปี้ยง เรามี x ตัดกันไปเปี้ยงอ่า สุดท้ายย่อยสลายแล้วนะฮะเศษส่วนพหุนามก็จะเหลือ x ลบสี่ฮะหารด้วย x อะไร บวกหนึ่งไปโอเค